หมูกรอบพริกเกลือครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ สวัสดีครับพี่ยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับมา
เย็นวันนี้เรา ขี้เกียจทำกับข้าวแล้วเป็นวันที่ฝนตกฮะเพื่อนๆครูตั๊กก็ วันนี้เริ่มใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะ เปิดแล้วของครูตั๊กเปิดแล้ว ของผมวันจันทร์ เราก็มาทานข้าวต้มเจ้าสัวน้อยกันครับ สั่งไปหลายอย่างเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันครับว่าสั่งอะไรไปบ้าง ดูเมนูสวยๆบนเพดานเขาก่อนรอบๆรอบๆร้านเขาก่อน มีเมนูรอบร้านเขาฮะ มาแล้วครับเมนูแรก มาร้านเจ้าสัวน้อยก็เพราะเมนูนี้แหละครับ พออยากกินจับฉ่ายก็ต้องมาเจ้าสัวน้อย แล้ววันนี้ นึกอยากกินแซ่บกินนัวนัว กุ้งแช่น้ำปลา
ข้าวต้มใบเตย ข้าวต้มใบเตยข้าวต้มใบเตย
นี่ยอดฟักแม้วอ่ะคุณตั๊กนี่ยอดฟักแม้วหมูกรอบครับ พอมาแบบกินกับข้าวต้มต้องมีน้ำนัวๆแบบนี้
เตย
นี่
ให้รู้นะครับ
น้ำจิ้มของ
อืม
กุ้งแช่น้ำปลา
เจอ อืม ไฟฟ้า
ทานกันเลย วันที่อากาศเย็นสบายครับ เพราะเย็นสบายเพราะสายฝน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรจ๊ะ ผัดอะไร ผัดเผ็ดหมูชิ้น ผัดเผ็ดหมูชิ้นฮะ เพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะครับ ข้าวต้มอุ่นๆเนาะอากาศเย็นๆ ชิมกุ้งแช่น้ำปลากันครับเพื่อนๆ กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้อะไรเอ่ย
หมูกรอบพริกเกลือค่ะ
หมูกรอบพริกเกลือครับเพื่อนๆน่ากิน น่ากินน่ากิน หมูกรอบพริกเกลือ กุ้งแช่น้ำปลา ต้องราดน้ำจิ้มเยอะๆกุ้งตัวใหญ่ กินโดนมะระแล้วหวานอ่ะ ชิมหมูกรอบโคตรพริกเกลือ หมูกรอบก็ทำรสชาติดีมากเลย ยอดฟักแมวหมูกรอบนะ เขาผัดเหมือนกับแบบ ไม่เป็นไฟแดงนะแต่ว่า ได้กลิ่นกระทะไหม้ ไม่รู้ FC พี่เจี๊ยบเขามาซื้อไปยังเนาะวันนั้นเขามาถาม ซื้อไปแล้วเหรอเขาบอกซื้อไปชิมแล้วใช่ไหม เขาชอบไหม
อืม พี่เจี๊ยบ
อร่อยมาก ผักเขาก็ชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็มีเต้าหู้ชอบแล้วก็ใส่เต้าหู้ก้อนใหญ่ๆนะ ผักก้อนใหญ่เต้าหู้ก้อนใหญ่ เข้ามาร้อนๆเลย ดู มีผัก นี่ไง สามชั้น ก็มี เห็ดหอม ชิ้นกำลัง น่ากินเลย นี่เป็นไงคุณ เผ็ดไหม กินกับผักด้วยหน่อย มีเต้าหู้มีผักหน่อย น้องโดชอบอันนี้ อืม ชิมนี่หน่อย ไม่รู้คล้ายๆสไตล์หมูเกาะหมูป่าเปล่า แต่ใช้หมูบ้านหมูชิ้น ถ้าเป็นหมูป่าผัดก็น่าจะสไตล์เดียวกัน อืม รสชาติดีครับ หอมกระชายพริกไทยอ่อน โดเติมข้าวต้มมาแล้วนะ สั่งให้พี่โดโด้ไปเลยฮะ2ถ้วย วันนี้แขกเต็มร้านเลยนะคุณเนาะนั่งข้างใน ปลาด้วย คุณตั๊กเอาไหมกุ้งแช่น้ำปลา ไม่เอา ผมผักเข้าไปด้วย ก็คงจะ เอาไปล้างด้วยน้ำโซดาด้วยอ่ะ เพราะเนื้อกุ้งมันเด้งมากเลย สดเด้งมาก กินกับกระเทียม พริก
มาตั้ง เอามาตั้ง ตั้งมาตั้ง
อันนี้ผมว่าหมูเขาน่าจะ เอาไปหมักหรือเอาไปทำให้นุ่มอ่ะพอกินแล้วหมูนุ่ม หมูนุ่มๆเลยฮะซึ่งก็ไม่ใช่สามชั้นนะเป็นหมูชิ้น แต่หมูเขาจะนุ่มๆหน่อย
สมเกียรติ
อร่อยมากครับ เกือบหมดแล้วทุกอย่าง วันนี้คนเยอะเนาะ คนเต็มร้านเลยครับ เวลาเรามาเราก็เลือก มุมอย่างเงี้ยจะได้ ไม่ไปรบกวน เห็นคนอื่นเขา ไม่รู้วันนี้เขามีขนมอะไรเนาะลองถามชิมขนมหน่อย กินขนมฟรีนะครับเพื่อนๆนะฮะที่นี่ ทานข้าวต้มแล้วกินขนมฟรีกี่ถ้วยก็ได้ แล้วบอกเขาได้เลย เรากินข้าวต้มให้หมด เหมาไปเลยคนเดียว2ถ้วย
ไป
ทานเลย โยชอบเลยที่เป็นน้ำๆไปคลุกไปราดกับกินกับข้าวต้ม ต้มก็อุ่นร้อนอยู่ตลอดเวลาฮะนี่ข้างนอก ก็อุ่นร้อนตลอดเวลาทานอร่อย มาแล้วครับขนม วันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย วันนี้มีกล้วยบวชชี แล้วก็มีถั่วเขียว ถั่วเขียวเขาใส่เม็ดอะไรด้วยนะนี่เขาเรียกเม็ดอะไรนะ
ครับ
กล้วย เออชอบนึกไม่ออก ไม่ใช่เกากี้เกากี้มันจะเป็นใส่กับต้มใส่กับเครื่องตุ๋นยาจีน โต๊ะทานเป็นไหม พ่อจะป้อนนะจะลองป้อนดู ลองชิมกล้วยบวชชีไหม ลองชิมกล้วยบวชชีไหม อ๋อ ลองชิมกล้วยบวชชีดิ แต่อันเนี้ยโดโด้เคยทาน อยู่ที่ว่าอยากกินหรือไม่อยากกิน
ไป
กล้วยบวชชี เขาทำหวานไม่มาก แล้วก็กะทิไม่ได้มันมากครับ แล้วชิม ชอบ กลัวอ้วน เรื่องกินเนี่ยเดี๋ยวของฟรีเดี๋ยวเขาหาว่า บอกให้เขาตักมาให้แล้วไม่ เขาจะมีขนมวันละ2อย่างเพื่อนๆแล้วก็ทานฟรีจะทานกี่ถ้วยก็ได้
นี่จ้า
เอาไหมเปรี้ยว กินเป็นไหมกินไม่เป็นครับ เอาไหมไม่เป็น สังเกตอาการนะถ้าอย่างนี้แปลว่าแบบ ไม่อยากขัดคำสั่ง แต่พอเข้าปากไปแล้วเดี๋ยวคายออกมา กินแต่น้ำนะกล้วยบวชชี แต่กินเองไม่ตักนะอ้อนพ่อ คุณอิ่มกันยัง งั้นบอกเขามาคิดตังค์เนาะ เราอิ่มข้าวยังครับอิ่มหรือยังอิ่มแล้วครับ อันนี้คุณตักเลี้ยงนะ วันนี้609คุณ609
เหรอ
ค่าอาหารวันนี้
เป๊ะเลย
ลงท้าย09
ตักทำบุญ509
ทำบุญถวายพระ509 บาท น้องอ่ะน้องน้องน้อง ไปอิ่มอร่อยครับอิ่มอร่อย ฮะ
ส่วนเยื่อไผ่กับจับฉ่ายค่ะแม่เขาให้
อ๋อฝากขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เอามาให้ชิมใช่ไหมฮะเอามาให้ชิมใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ อะไรนะตุ๋นเยื่อไผ่
เยื่อไผ่
ตุ๋นเยื่อไผ่กับอะไรอ่ะ จับฉ่าย
ค่ะ
เขารู้ว่าเราชอบจับฉ่ายอันนี้สมนาคุณนะจากทางร้านเขา ไป ข้างในเสียงดังฮะเป็นห้องเขาค่อนข้างจะก้อง กลับกันครับ ทางร้านก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณที่เอาแกงมาให้ชิม
ค่ะ มีตุ๋นเยื่อไผ่ค่ะพี่มีต้มจับฉ่ายค่ะ
ฮะ ตอนนี้ยังเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะพี่
เวลา
ค่ะก็ตั้งแต่บ่าย 2 โมงอ่ะพี่ถึงตี 1น่ะ
ตั้งแต่บ่ายสองนะทัน บ่ายสองตีหนึ่งมาได้นะ
FC มาแล้วก็ติดใจ
ค่ะ
<laughs> ไม่เราก็ติดใจเราก็มา <laughs> นึกอยากทานข้าวต้มก็จะมาที่นี่แหละครับ ไป
ตักมาไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ข้าวต้มเจ้าสัวน้อย มันก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ เปลี่ยนมาปิดคลิปข้างนอกเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ไม่ค่อยคุยกันนะ เพราะว่าเสียงข้างในมันก้องๆอะเนาะ เขาเป็นห้องแอร์แล้วก็เสียงก้องค่อนข้างจะก้อง ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับพี่โด
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย